สนับสนุนข่าวโดย
เลือกรถมอเตอร์ไซค์ถูกใจตรงไปห้างหุ้นส่วนจำกัดถาวรอะไหล่ยนตรการศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha Kawasaki รถใหม่ดาวถูกดอกเบี้ยถูกถูกรถมือสองราคาเริ่มต้นเบาๆของแถมเยอะกว่าที่ไหนๆดาวน้อยผ่อนสบายสบายนอกจากนั้นห้างหุ้นส่วนจำกัดถาวรอะไหล่ยนตรการยังรับจัดไฟแนนซ์รถจักรยานยนต์รถยนต์โฉนดที่ดินให้วงเงินสูงดอกเบี้ยต่ำอนุมัติเร็วอนุมัติไวเร็วยิ่งกว่าขอเงินเมีย เชิญสมัครได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดถาวรอะไหล่ยนตรการทุกสาขาใกล้บ้านคุณหรือที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดถาวรอะไหล่ยนตรการเพชรบูรณ์ถนนพระพุทธบาทตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์อยากได้รถดีอยากมีเงินใช้ถาวรอะไหล่รับใช้คุณโทร 056-743-073 และสายตรง 081-379-7078 แบตเตอรี่โทรศัพท์ระเบิดหวิดเผาชุมชนการเคหะวอดโชคดีดับทันทำให้ความเสียหายไม่มากเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงลุกไหม้ขึ้นที่อาคารตึกแถวชั้นหนึ่งของห้างสูตรจำกัดพรเพชรบูรณ์หล่มสักขนส่งภายในหมู่บ้านการเคหะเพชรบูรณ์ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นชุมชนใหญ่และติดเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์จึงระดมรถดับเพลิงออกไปช่วยฉีดน้ำเร่งสกัดเพลิงเมื่อไปถึงพบชาวบ้านและนายสุภศรลักษวรรณพันธ์อายุ 29 ปีผู้ดูแลห้างสูตรจำกัดดังกล่าวกำลังช่วยการใช้สายยางฉีดน้ำควบคุมต้นเพลิงซึ่งเป็นกองสินค้าพัสดุตกค้างของลูกค้าที่วางกองอยู่ไม่ให้ลุกลามไปติดสินค้าถังเคมีภัณฑ์อาทิถังสีและถังทินเนอร์รวมทั้งถังน้ำมันเครื่องซึ่งเป็นเชื้อปะทุไฟอย่างดีโดยเจ้าหน้าที่ใช้ระยะเวลาราว10 นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้จากการสำรวจพบว่ากล่องเก็บผ้าพลาสติกมีร่องรอยถูกไฟไหม้ยับเยินและยังมีแบตเตอรี่โทรศัพท์มีร่องรอยระเบิดส่วนความเสียหายเบื้องต้นพบว่ามีสินค้าและทรัพย์สินเสียหายไม่มากด้านนายสุภสรให้ปากคำกับร้อยตำรวจโทนพดลม่วงน้อยร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์โดยระบุว่าช่วงเกิดเหตุปิดประตูออกไปไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ทางด้านนอกกระทั่งได้ยินเสียงชาวบ้านจึงรีบกลับมาดูกระทั่งพบเพลิงกำลังลุกไหม้ซึ่งสันนิษฐานว่าสาเหตุคงจะมาจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวหลายวันทำให้เกิดความร้อนสะสมกระทั่งแบตเตอรี่เก่าที่ถูกซุกไว้ในกล่องเสื้อผ้าเกิดการระเบิดกระทั่งไฟลุกติดสินค้าพัสดุเคมีภัณฑ์ซึ่งเป็นเชื้อปะทุไฟทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ดังกล่าว